สวัสดีค่ะ มื้อนี้แพทก็พามาเบิ่งผักกะหล่ำปลีเด้อค่ะ กะหล่ำปลีปลูกอยู่ข้างบ้านค่ะ ก็อาจจะมีบางต้นต้นเล็กอยู่ แล้วก็บางต้นต้นใหญ่เนาะค่ะ จะมีแบบห่อแล้ว แล้วก็บ่ทันได้ห่อก็มีค่ะ ใบ ใบก็จะบ่งามนะคะ เพราะว่าเป็นปลอดสารบ่ได้ใช้สารเคมีฉีดป้องกันแมลงค่ะ น้ำส้มควันไม้แพทก็ยังบ่ได้ใช้ เพราะว่าแพทปลูกตามช่วงฤดูกาลนะคะ เข้าฤดูหนาวก็ปลูกไว้นำค่ะ ไว้ท่ากินค่ะ เหลือก็ไว้ท่าขายไว้ให้พี่น้องก็มีค่ะ นี่ค่ะ บาง บางหัวก็งามค่ะ นี่หัวนี้กำลังจะห่อแล้วเด้อค่ะ กะหล่ำปลีน่าจะเป็นพันธุ์ อ่า หัวใจค่ะ อันนี้กะหล่ำปลีหัวใจเนาะค่ะ จะเป็นทรงยาวค่ะ บ่แม่นทรงกลม แล้วก็จะมีกะหล่ำปลีพันธุ์หัวใหญ่ค่ะ กะหล่ำปลีพันธุ์หัวใจนี่ใบเขาจะอ่อนกว่ากะหล่ำปลีหัวใหญ่เนาะค่ะ เพราะว่า อ่า จะรู้สึกว่าจะมีหนอนกินใบเยอะกว่าเด้อค่ะ ก็จะบ่ค่อยสวยงามปานใด แต่ว่าก็ปลูกไว้ท่ากิน อันนี้น่าจะเป็นกะหล่ำปลีหัวใจคือกันค่ะ สังเกตว่าเขาจะมีรูปทรงที่ยาวนะคะ แล้วก็สีจะอ่อนกว่าใบนะคะ ใบจะสีเขียวเข้มแบบบ่ น้อยกว่า น้อยกว่ากะหล่ำปลีหัวใหญ่ค่ะ ปลูกสองฝั่งเด้อค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมอีกฝั่งทางหนึ่งเนาะ อันนี้ก็เป็นลิ้นจี่ค่ะ ลิ้นจี่แต่กี้บ่ค่อยมีใบ เดี๋ยวนี้ก็แตกใบดีมากค่ะ อันนี้ก็จะเป็นถั่วลันเตาค่ะ ต้นถั่วลันเตา โดนหนอนกิน เจาะกินหมดแล้วค่ะนี่ มีบางหัวก็งามอยู่ค่ะนี่ อันนี้ก็เริ่มห่อแล้วค่ะ หัวงามมากเลยค่ะ มี อั่น ขี้แมงบ้งเด้อค่ะนี่ รู้สึกว่าต้นนี้จะเริ่มโดนคุกคามแล้วค่ะ ด้วยตัวหนอน ทดลองปลูกแบบปลอดสารค่ะ ก็เป็นใช้ปุ๋ยคอกค่ะ มื้อนี้แพทก็พาชมสวนเนาะ ก็จะมีเสาวรสค่ะ นี่ค่ะ มีเสาวรสนำค่ะ เพิ่งลงปลูกได้เดือนกว่าค่ะ ก็จะมีลูกน้อยน้อยบ่ทันได้ขึ้นค้างสูงเด้อค่ะ เพราะว่าต้นก็เอามาลงปลูกซื้อมาต้นละห้าสิบบาทค่ะ เป็นต้นพันธุ์ที่อร่อยแล้วก็หวานนะคะ เปรี้ยวนิดนึงค่ะ นี่ค่ะกำลังเป็นหน่วย แพทบ่ทันได้หาแนวมาห่ออยู่ค่ะ ย้านโดนแมลงกินก่อน เดี๋ยว อั่น จะเป็นหนอนข้างในเนาะค่ะ เพราะว่าต้นที่ซื้อมานี่ก็เป็นต้นทาบกิ่งค่ะ เอาไว้เป็นต้นพันธุ์ เดี๋ยวถ้าเป็นหมากก็จะเพาะเอาเป็นต้นแม่ไว้แล้วก็จะมาทาบกิ่งใหม่นะคะ เดี๋ยวจะพา อั่น มาชมอีกรอบหนึ่งนะคะ หลังจากที่หน่วยเขาสุกนี่ค่ะ เสาวรสค่ะ ลูกน้อยๆก็กำลังมีค่ะนี่ มื้อนี้แพทก็พาชมสวน อ่า ส่ำนี้ก่อนนะคะ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องสวนพิมพ์ชิญาเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ